เป็นตู้ทั้งหมดนะคะ นี่เลย จะมีทั้งหมด 4 ชั้น เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแต่ละชั้น ไม่รู้ว่าของจะถล่มลงมา อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกจำได้ตอนที่แบบจัดไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบเก็บพวก accessory เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ โอ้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  สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mew Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆหมิวก็จะมาทำคลิปการจัดตู้ของหมิวกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตู้ของหมิวนะ ก็คือนี่ก็จะเป็นตู้ของหมิวนะคะ จะเป็นใบนี้สีฟ้านะ วันนี้หมิวก็จะมาจัดกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้จัดมานานมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยของก็หมกกันไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้แยกแล้วว่าของในตู้อยู่ชั้นไหนอะไรอย่างนี้ คือแบบใส่รวมๆกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดของหมิวหมิวก็เลยจะมาจัดกันนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุณแม่นะ ก็ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะคะหมิวเข้ามาจัดเพราะว่าคุณพ่อน่าจะยังไม่เข้ามาในบ้านนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปจัดของกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นของส่วนหนึ่งที่หมิวจะเอามาใส่ในตู้ของหมิวนะคะ เพราะว่า บางส่วนหมิวก็ยังไม่ได้ย้ายมาจากบ้านคุณย่าหมิวก็เลยหยิบมา อันนี้ก็จะเป็น ไมโครโฟนนะคะ ที่หมิวจับได้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะ ก็คือของลุงเบียร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแตะเอียนะคะ ที่ได้มาจากน้าตั้มเมื่อเช้านะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะดูเลย น่ารักมากนะคะ มีเป็นอะไรอีกเนี่ยนาฬิกานะคะ นี่คือแบบหยิบไปแล้วก็ยังไม่ได้เอามาเก็บ มีเป็นที่ใส่ครีม อันนี้จะเอามาใส่ครีมนะ ไว้ทาตอนที่ก่อนนอนนะคะ ที่บ้านคุณย่า มาอีก อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตก็อยากจะเอามาใช้ที่บ้านนี้นะ ก็คือมาเล่นบ้านนี้ก็ต้องเอาที่ชาร์จแบตมาด้วยเพราะมีอันเดียว แล้วก็จะมีเป็น ที่ล้างหน้านะคะ อันนี้คือหมิวไปสมัคร Shopee มาแล้วก็ได้ แล้วก็จะเป็นพวกอะไรกระจุกกระจิกของหมิวนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ที่จะเอามาใส่เพิ่มนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตู้กันเลยดีกว่า ตู้ทั้งหมดนะคะ นี่เลย จะมีทั้งหมด 4 ชั้น เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแต่ละชั้น ไม่รู้ว่าของจะถล่มลงมา อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกจำได้ตอนที่แบบจัดไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบเก็บพวก accessory เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ โอ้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  ทุกคนดูมันแบบ ทุกคนดูดิแบบตอนนี้มันไม่เป็นชั้นอะไรแล้วอะโอเค ชั้นแรกก็แบบถือว่ารกแล้วใช่ไหมเรามาดูชั้นที่2กัน ชั้นที่2โอเค ชั้นที่2นี่ก็ยังอยู่แบบยังถือว่าอยู่ในสภาพปกติอยู่แต่อาจจะแบบอาจจะจัดใหม่อะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่ามันดูแบบเยอะเกินไปนะคะ อันนี้มีกล่อง iPhone เข้ามาด้วยนะจ๊ะ โอเค มาชั้นต่อไป ชั้นต่อไป เป็นชั้นที่3อันนี้ไว้เก็บหนังสือเรียนนะคะ แต่ว่า มันรกมาก ตอนนี้คือแบบจัดแล้วแบบดูแปลกๆอ่ะมันตลกอ่ะคือแบบมันรกมากทุกคนหนังสือเรียนเราดิแต่เยอะแต่แบบมันดูเยอะเกินอ่ะเราต้องจัดให้มันดูดีๆเนาะคือหมิวไปลองไปดูของเขาอ่ะที่แบบไปดูในเน็ตใช่ไหมเขาจะตัดหนังสือแบบให้เรียงเป็นชั้นๆแต่หมิวจะลองจัดดูดีว่าจะวางได้ไหมแต่อาจจะวางไม่ได้ต้องลองดูอีกทีเนาะโอเคและชั้นสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นชั้นเครื่องสำอางนะคะที่หมิวเก็บไว้แต่ว่าบางส่วนหมิวก็เก็บไว้ที่อื่นนะคะเพราะว่าหมิวเอาไปใช้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็จะมีของทำผมอะไรต่างๆแล้วก็จะมีเป็นพวกนี้ด้วยนี่ มีกระปุกออมสิน ของคุณพ่อนะคะที่คุณพ่อให้น้องหมาน่ารักมากอันนี้ก็เก็บไว้นะ ให้ดูอันนี้ได้วันเกิดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกลิปสติกมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเราต้องมาจัดอีกทีนึงว่าจะเก็บไว้ยังไงดีเยอะมากอะคือแบบ อันนี้ยังไม่รวมพวกแบบ necessary ที่เอาไปใช้นะเพราะว่า บางส่วนก็เอาออกไปไว้ที่อื่นด้วยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราจะมาจัดเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดกันจริงๆจังๆเลยดีกว่าค่ะ จัดกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราต้องเอาของออกมาให้หมดนะเดี๋ยวนะทุกคนกล้องมันเอียงอ่ะถ่ายคนเดียวลำบากมากนี่อันนี้ก็จะเป็นของที่อยู่ในชั้นแรกนะคะโอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้เป็น ไอ้นี่นะคะเคสโทรศัพท์ iPhone เยอะมากเลยเดี๋ยวเก็บก่อน แล้วก็กระเป๋าเก็บเงินนะคะของ เอาไว้จ่าย iPhone ของเรานั่นเอง แล้วก็จะมี กระเป๋าตังค์นะคะกระเป๋าตังค์หมิวมีหลายใบนะคะเพราะว่าชอบเปลี่ยนอะชอบใช้หลายๆใบดีไว้แบบเปลี่ยนแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นี่เป็นการ์ดวันเกิดนะคะที่ได้จากแม่เมียวแล้วก็พี่หมิวเอ้ยจากแม่เมียวแล้วก็พ่อแจ็คแล้วก็น้องนะคะมีอะไรอีกเอ่ยอันนี้มีแว่นด้วยเป็นกล่องแว่นนะคะ เป็น แว่นกรองแสง แบบนี้ อันนี้ใส่ไว้ตอนทำงานเล่นคอมที่แบบเวลานานๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสายตาจะเสียได้นะคะ ดู ยูนิคอน นี่นะคะทุกคนตอนนี้หมิวก็ได้เอาของบางส่วนออกมาหมดแล้วก็จะเหลือที่ว่าหมิวจะเก็บไว้แบบนี้แบบเดิมนะคะก็คือจะมีเป็นนาฬิกาวางไว้แบบเดิมแล้วก็มีแว่นอะไรวางไว้แบบเดิมนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปของหมิวกับคุณแม่นะคะ หมิวก็จะวางไว้ตรงที่เดิมเลยเพราะว่า จะได้แบบดูสวยๆดีนะคะน่ารักดีตอนเด็กๆเนาะก็เดี๋ยวเราจะเอานาฬิกาแล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งตัวของหมิวนะคะต่างๆมาวางไว้ตรงนี้กันก่อนเนาะโอเค ตรงไหนดีวะตรงนี้ด้วยกันตรงที่เดิมแต่อันนี้มีนาฬิกาด้วยนะ นี่นาฬิกาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นนาฬิกาแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะทุกๆคน เอานาฬิกานี้มาวาง คือหมิวจะวางตอนนี้หมิวเริ่มรู้แล้วว่าถ้าจะใช้อันไหนเราก็วางไว้ตรงที่แบบหยิบง่ายๆนะคะเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องรกเนาะ เพราะตอนคราวที่แล้วที่หมิวจัดไปอ่ะคือหมิวจัดแบบ ก็คือจัดแบบที่มันหยิบยากมันก็เลยรกนะคะทำให้รก โอเคส่วนเคสน่าจะไว้ด้านล่างเลย ด้านล่างน่าจะของเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวมีอะไร มีแต่เอีย แล้วก็แว่นอันนี้ นะคะ วางไว้ตรงไหนวางไว้ตรงนี้ด้วยกันเพราะว่าจะถมเป็นกล่องไว้นะคะ อันนี้วางไว้กับอันนี้ด้วยกันก็ ชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยให้ดูใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะชั้นแรกไว้วางอุปกรณ์ต่างๆนะโอเคเราปิดไปเลยชั้นแรกเพราะเราเสร็จแล้ว นี่ชั้นแรกของหมิวก็จะมีเดี๋ยวขอปิดก่อนจะให้ดูว่าด้านหน้าเป็นยังไงเนาะ ชั้นแรกของหมิวนะคะก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยมีเป็นป้ายชื่อหมิวนะคะตอนที่ไปเข้าค่ายไปเข้าค่ายอังกฤษคณิตโอ๊ยชอบสับสนแล้วก็จะมีเป็นป้ายชื่อนะคะว่าหมิว เนาะ อ้าวทำไมมันปิดเนี่ยคือแบบตู้หมิวเริ่มเก่าแล้วเพราะมันปิดยากมากโอเคเรามาดูชั้นที่2นะคะเดี๋ยวขอขยับไปใกล้ๆนี่ก็จะเป็นชั้นที่2ก็จะเป็นชั้นกระเป๋านะที่หมิวเก็บไว้นะคะซึ่งถ้าใครรู้น่ะหมิวจะมีกระเป๋าเยอะมากๆนะคะทั้งสะพายข้างแล้วก็สะพายหลังก็คือกระเป๋าเป้นะคะเยอะแต่แบบที่ใช้บ่อยที่สุดตอนนี้ก็คือใบนี้ น่ารักมากนะคะอันนี้คือไปซื้อจากสำเพ็งนะคือแบบดีมากเพราะใส่ของได้เยอะมากๆนะคะเวลาไปเที่ยวชอบใช้ใบนี้เนาะ อุ้ยมีของที่ไม่อยู่ในนี้ด้วยไม่ควรอยู่ในนี้ก็คือขุยนะคะเป็นขุยที่ไว้เรียนนะ อันนี้คือแบบจริงๆเลิกเรียนไปแล้วแต่ว่าก็เก็บไว้นะคะเผื่อได้เรียนต่อม.2 ม.3 อันนี้เป็นเคสอันเก่านะคะเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมไม่เอาไปใช้ก็คือก็ ตอนนี้หมิวจะใช้เครื่องใหม่เป็นหลักก็คือ iPhone นะคะเครื่องเก่าไว้เล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมีอะไรอีกมีเป็นหมวกใบนี้แทบจะยังไม่ได้ใส่เพราะหมิวไม่ค่อยชอบใส่หมวกแต่แบบทรงมันน่ารักดีนะคะหมิวก็เลยซื้อไว้เผื่อแบบได้ใส่ตอนถ่ายรูปแต่หมิวเป็นคนที่แบบใส่หมวกแล้วไม่ขึ้นนะคะต้องแบบถอดหมวกดีกว่า แล้วก็มีเป็นกระเป๋าอันนี้ที่ เป็นสีเขาเรียกอะไรนะคอลลาแกรมปะเป็นแบบเงาเงาวิงวิงนะคะอันนี้ได้มาคนละใบกับน้องมุกซึ่งจริงๆอ่ะมันจะเป็นสายแบบ เป็นสายที่มันเป็นคำแบบนี้แล้วก็เป็นสีดำๆนะคะแต่หมิวไม่ชอบหมิวก็เลยเอาเป็นอันนี้อีกสายของอีกใบหนึ่งนะคะที่แบบมันพังแล้วหมิวก็เลยเอามาใช้กับอันนี้ซึ่งสีมันเข้ากันมากเพราะมันเป็นสีคอลลาแกรมเหมือนกันนะคะแต่หมิวก็ถอดไว้เพราะว่า ยังไม่รู้จะเอาไปใช้ใส่งานอะไรตอนนี้กำลังคิดว่าจะเอาไปใส่พวกเครื่องสำอางนะเพราะว่าใส่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบตะกร้าเลย นี่อันนี้น่าจะไม่รื้อออกมานะเพราะว่าเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นใบเล็กจะมีใบใหญ่ด้วยเป็นบีแบแบ ว้ายร่วง นี่นะคะอันนี้ได้มาจากนาตาลอันนี้ได้มานานมากจำไม่ได้ใครซื้อให้นะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นของกระจุกกระจิกอะมีก็จะมีเป็นพวกอันนี้นะคะ พวกตัวเอ็มแล้วก็เป็นพวงกุญแจที่ทำเองนะ ก็มีอันนี้ที่ทำเองคือตอนนั้นน่าจะให้ตอนที่แบบจบประชิมอะทำให้เพื่อนนะคะ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าจากดิสนีย์ที่พี่ฟิวน้องฟิวให้มานะอันนี้คือแบบยังไม่ได้ใช้เพราะมันน่ารักมากไว้ใส่เหรียญอะคือมันใบเล็กมากเลยดูสิไม่จะทำอะไรก็เก็บไว้ก่อนนะน่ารักมากกะว่าจะไปห้อยกับกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกหมวกแก๊ปต่างๆนะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าบางส่วนนะคะ เยอะมากที่ไม่ได้ใช้ก็คือจะเป็นแบบกระเป๋าสะพายแบบกระเป๋าเขาเรียกอะไรนะ กระเป๋าคาดอกนะคะซึ่งตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วแต่ก่อนชอบใช้มากนะคะกระเป๋าคาดอกแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะจะใช้แบบ กระเป๋าสะพายข้างมากกว่านะคะตอนนี้ โอเคเรามาต่อที่กระเป๋าที่หมิวบอกว่ารักที่สุดก็คือใบนี้นะคะก็จะเป็นใบสีแดงที่คิดว่าจะไม่เคยมีในชีวิตก็คือเป็นแบบ ใบนี้หมิวจำยี่ห้อไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยยี่ห้อเนี้ยอ่านไม่ออกเหมือนกันนี่นะคะ นี่ เดินจริงๆอ่ะอันนี้มันเป็นของคุณแม่นะคะแต่ว่าหมิวอ่ะคุณแม่ไม่ใช้สีนี้นะคะหมิวก็เลยขอมานี่สีสวยมากแล้วก็เป็นทรงที่แบบน่ารักมากๆนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นสองแบบเขาเรียกอะไรนะแบ่งเป็นสองส่วนได้นะคะจะเป็นกระเป๋าเงินแบบนี้นะเป็นกระเป๋าเงินธรรมดาแล้วก็เป็นกระเป๋าที่ถือแบบเป็นแบบถือกับมือนะคะซึ่งถ้ามาประกอบรวมกันก็เป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะคะซึ่งใส่ของได้เยอะพอสมควรนะแต่มันจะดูรีบๆนะอันนี้ไว้ใส่โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้างนี้ไว้ใส่เงินบัตรเครดิตอะไรแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นนกด้วยนะคะแบบนี้เห็นไหม อันนี้หมิวจำได้ว่าหมิวเคยใช้ไปตอนสนามหลวงนะใครอยากไปดูคลิปก็ไปดูได้นะคะที่ช่องใหญ่ อันนี้คือแบบใช้ไม่ประมาณไม่ถึง5 ครั้งเลยมั้งใช้ประมาณ 3-4 ครั้งเองนะคะเพราะว่าไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่กลัวมันเป็นรอยนะทุกคน โอเคอันนี้จำได้ว่าน่าจะประมาณ 2,000 ประมาณ 2,000 กว่าบาทอะเนี่ยมีราคาติดอยู่ให้ดูแค่นี้ท่านไปดูเอาเองนะ โอเค ก็เป็นใบแรกที่แพงที่สุดนะคะส่วนใบนี้อันนี้เป็นของน้องมุกที่ว่าน้องมุกได้มาวันเกิดนะคะจาก แม่คนไหนนี่แหละที่ว่าทำ YouTube นะคะก็นี่ได้ใบนี้มาซึ่งน่ารักเหมือนกันสีน่ารักมากนะคะอันนี้หมิวก็เลยแอบเอามาใช้ เสร็จของหมิวหมดนะถ้าน้องมุกไม่ยอมใช้อะเขาชอบมากนะคะกระเป๋าทรงแบบนี้คือตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบแต่มาเริ่มชอบอีตอนแบบตอนขึ้น มัธยมแล้วเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใส่กระเป๋าเป็นกระเป๋าใส่หูฟังแล้วก็เป็นอะไรประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นของที่อยู่ในตู้นี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูด้วยกันเนาะตอนนี้นะคะหมิวนะคะก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะชั้นของหมิวนี่ก็คือหมิวถ่ายแค่ตอนที่แบบรื้อของออกมาแค่ประมาณน่าจะรื้อของตอนชั้น2นะคะแต่ว่าชั้น4กับชั้น3เนี่ยหมิวไม่ได้ถ่ายตอนจัดนะคะเพราะหมิวลืมกดถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าตอนที่จัดเสร็จแล้วเนี่ยทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมดนี่นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูตั้งแต่ชั้น1นะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นชั้น1ก็จะดูมืดๆนะก็อันนี้ก็จะเป็นกระปุกออมสินนะคะที่หมิวจะใช้หยอดทุกวันหมิวก็เลยวางไว้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ไว้แต่งตัวมีแว่นแล้วก็มีตุ้มหูอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีกล่องนาฬิกาอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ และชั้นที่2ก็จะเป็น ที่เก็บกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะแบบกระเป๋าล้วนๆเลย แล้วก็มีหมวกล้วนๆนะคะเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกไม่ได้จัดอะไรเยอะมากนะ แล้วก็ชั้นนี้ก็จะเป็นหนังสือเรียนนะคะ อันนี้คือหมิวจัดใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ตรงนี้ไว้เก็บพวกสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไว้เก็บพวกอุปกรณ์ที่ใช้ทุกวันนะ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือนะคะ ส่วนชั้นสุดท้าย อันนี้เป็นชั้นที่แบบ จัดใหม่หมดเลยนะคะ ก็นี่ อันนี้คือมันเป็นช้อน2ชั้นนะคะ เพราะว่าหมิวไม่รู้จะเก็บยังไงหมิวก็เลยทำเป็นกล่องแบบ2ชั้นแบบนี้นะ ก็คือกล่องชั้นแรกเนี่ย อันนี้หมิวก็ชอบ ใช้บ่อยนะคะ ก็คือเป็นเคสโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะหมิวก็เลยเอาไว้ใช้ด้านบนนะคะ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องสำอางที่หมิวไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็คือกล่องเครื่องสำอางนั่นแหละ ก็นี่นะ อันนี้ก็เป็น ของเนตรนารีนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็จะมีเป็นพวกลิปสติก อันนี้ก็เก็บไว้ด้านล่างเพราะไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่เนาะ ก็ เวลาวางก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วมันก็จะตรงล็อกแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากลองไปทำดูก็ทำได้นะเมื่อกี้หมิวลองก็คือแค่แบบตัดไอ้ตรงที่ปิดออกเท่านั้นนะคะ ส่วนนี้เป็นกระปุกออมสินที่หมิวต้องใช้ไปจ่ายค่า iPhone ของหมิวนะคะ นี่เลย อันนี้ก็หมิวลองเอาออกมานับแล้วก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะ แล้วก็จะมีเป็น ที่หนีบผม มีเป็นชุดช้อนส้อมนะคะ ที่ได้มาจากงานแต่ง แล้วก็เป็นซองแต๊ะเอีย2อัน แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อะไรอะ จะมีเป็นที่ล้างหน้า มีเป็น พวกสติกเกอร์นะคะ ส่วนด้านหลังนู่นนะเห็นไหมเนี่ย ที่ดำๆเนี่ย ก็คือเป็นที่ปัดออนนะคะ แต่มันอยู่ด้านล่างเลย นะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ ทั้งหมด4ชั้นนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะหมิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะ บ๊ายบาย